สวัสดีครับ วันนี้มาดูที่ผมเจอไว้ที่มาถ่ายกับพี่มิววันนั้นนะครับ พอดีประมาณสัก9 วันนะฮะ ก็ต้องมาเอาก่อน ต้องมาตีก่อนนะครับ กลัวคนอื่นจะซัดไปซะก่อนนะ ไปดูเมื่อกี้ครับผม เต็มครับผมคิดว่าเต็มเพราะว่าถ้ามีอาหารดีๆเนี่ย มันจะทำไว้นะครับผึ้งนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นว่าน้ำมีขนาดไหนนะฮะ ครบวันนี้ผมจะใช้ยาคาแห้งนะครับผม แล้วก็คอมมิวนิสต์นะฮะยัดไส้ข้างในนะครับผม คือมันหาอะไรไม่ได้นะครับ ส่วนเครือเถานะครับผม เป็นต้นยาคาแห้งนะครับผม ไอ้ต้นยาคาสดนะฮะ เอามามัดนะครับ หาเครือเถาไม่ได้เลยครับผม การมัดครบยาคานะครับ หรือใบตองกล้วยนะครับผม ตอนจุดตอนแรกอย่าไปมัดแน่นนะฮะ เพราะว่า มันจะไม่ค่อยติดนะครับ ติดนะครับผม แต่มันจะดับนะฮะ แต่ต้นไอ้ตรงสายสะพายเนี่ยเราก็มัดให้มันแน่นแค่นั้นเองนะครับผม ครบอยู่ที่เรามัดนะครับ ถ้ามัดแน่นเกินไป ถ้าผึ้งดุนะครับ มันก็จะ ไม่ค่อยมีควันช่วยเรานะฮะ เราต้องแกะนะครับผม แต่ส่วนผมเนี่ย ผมจะมัดแน่นตลอดนะ คือว่าถ้ามันไม่ควันเราก็แกะครบนะครับผม เนี่ยครับผม อย่างนี้ใช้ได้แล้วนะฮะ คือมัดประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องแน่นเกินนะฮะ เพราะว่ามันดับง่ายนะครับ ให้มันควันไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวสายตะพายผมจะใช้สายถังนะครับ สอดเข้าไปแล้วก็ใช้นะ มันไม่มีเครือเถาครับผม เนี่ยนะครับผมแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ ใช้มีดเล็กนะฮะถ้าต้นไหนไม่มีเครือเถาวัลย์ขวางเราเยอะๆเราก็ไม่ต้องพกมีดใหญ่ขึ้นไปนะครับมันเกะกะครับผม มีดเล็กเสียบนี่นะครับ พร้อมใช้งานครับผม ส่วนมีดใหญ่ไม่ต้องเอาขึ้นนะเพราะว่าเราไม่ต้องไปเฉาะไปควันอะไรไปฟันอะไรแล้วนะครับผม ไปครับผมเนี่ยครับต้นหน้านะครับ ไม่สูงนะครับผมก็ดืบข้างล่างหน่อยเดียวนะฮะ ผึ้งอยู่ทั้งตะวันออกนู่นนะครับ ใหญ่ครับผมขยายใหญ่เดี๋ยวไปดูข้างบนนะครับผม ผมขึ้นมาแล้วนะครับจุดครบนะครับมาถึงครึ่งต้นต้องจุดครบนะ ก่อนที่เราจะขึ้นถึงผึ้งนะครับผม ตอนนี้มันโดนควันแล้วนะครับ ใหญ่ครับผมเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับผม หอบหน่อยครับผมนานๆขึ้นนะ แต่ก็สะพายมาเลยนะฮะ ตอนน้องๆตีผึ้งใหม่ๆนะครับผมอาจจะ ตื่นเต้นนะครับผม มันก็จะเหนื่อยง่ายหน่อยนึงนะครับ แต่ถ้าเราชินแล้วเนี่ย มันก็สบายนะครับผม ทุกคนแหละครับผมหัดตีผึ้งใหม่ๆนะ มันจะเหนื่อยนะครับผม บวกกับความตื่นเต้นของเรานะครับ ถังผมไม่เปื้อนอะไรนะ ยังพอได้หัวน้ำนะครับ เนี่ยครับรังอย่างนี้เต็มพอดีนะครับ ผึ้งรังนี้ก็ประมาณสัก จากวันที่ผมนับมาก็9วันเนาะ ก็ประมาณ16 17วันนะครับผม ถ้ามีเกสรเนี่ยมันกินเนี่ยมันไวนะครับ เนี่ยนะฮะ มันจะทำรังไวมากนะครับผม หัวน้ำพอได้อยู่ไปครับผม เนี่ยครับมีดเล็กเวลาเราใช้มันจะง่ายสะดวกนะครับ เริ่มแรกต้องตัดเกสรนะครับ ที่ผมบอกน้องๆน้องๆถามผมนะ พรานทำไมต้องตัดเกสรก่อนหนึ่งไม่ให้มันปะปนกับน้ำนะครับ ยิ่งเกสรหน้านี้เนี่ยมันจะเหลว มันจะชื้นมันจะเละนะฮะถ้าไปปนกับน้ำมันจะ โอ้โหขุ่นเลยน้ำนะครับทำให้น้ำผึ้งเราไม่ใสไม่สวยนะครับผม เนี่ยครับผมเกสรนะฮะ ชุดนี้ผมขอลังนะครับผมเพราะว่า ต้องแบ่งเจ้าของเขานะฮะ ถ้าผมไม่ตีคนอื่นก็เอาหมดนะครับ ส่วนชายอ่อนนะครับผมสามารถไปทำขี้ผึ้งได้นะครับเนี่ยฮะ แต่ช่วงนี้จะไม่ได้แล้วนะครับถ้ามันถอดล้างไปห้ามเอาไปทำขี้ผึ้งเด็ดขาดนะครับมันจะอมขี้ผึ้งเรานะครับผม ปกติถ้าเป็นสวนผมเองนะ ผมจะไม่ตัดรังเลยผมจะตัดแต่หัวน้ำนะครับผมแต่นี้ต้องไปแบ่งเขาด้วยนะครับต้องขออภัยนะฮะ น้ำออกเข้มหน่อยนึงนะฮะเหลืองอมแดงนะครับ นี่ครับผม ก้อนหัวน้ำนะฮะ อยู่ข้างในถังนะครับ ถังไม่เปื้อนนะครับ นี่ครับผมการตัดผึ้งไม่ให้เละเราต้องตัดเป็นส่วนเป็นส่วน นะครับผม เกสรใส่ไว้วางไว้บนหัวน้ำนะครับ อันนี้ตัวหนอนนะครับผมกำลังกินนะฮะเนี่ยฮะโปรตีนเยอะมากนะครับผม ตัดผึ้งพยายามอย่าให้เละนะฮะล้างอ่อนนะครับผม บางคนส่งไปแล้วมันช้ำนะครับ ช้ำแล้วก็ดำด้วยนะครับผม ตัวนี้แต่จะเกาะประจำนะฮะมีคอนเก่านะครับ ขูดคอนสักหน่อยนึงนะครับผมเพราะว่ารอยเกาะประจำเหมือนกันนะ ลังเดียวเต็มถังนะครับผมน้ำก็ประมาณสักขวดกว่าๆพอได้อยู่ครับผมถือว่าหน้านี้ถ้ามีน้ำขนาดนี้ก็ โอเคอยู่นะครับ แต่สุดท้ายก็ได้ลังนะครับผมขอค่าน้ำมันนะฮะ ถ้าบางลังไม่มีน้ำเลยผมก็ต้องเอาลังไปขายนะครับผมไม่งั้น ก็อยู่ไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวโรยฮะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ชมคลิปผมตลอดนะครับก็ยังมีช่องทางของพี่มิวอีกช่องนึงนะครับ YAYOE นะฮะ ตีผึ้งเหมือนกันครับจริงๆก็เอาไปลงนั่นนะครับผม โรยฮะ มาคนเดียวครับวันนี้พี่มิวไม่ได้มานะครับ มาคนเดียวก็ต้องโรยนะครับ ไม่ว่าจะมากับใครก็ต้องโรยนะฮะอย่าสะพายลงนะครับผม เพราะว่าบางทีเนี่ย มันหน่วงเรานะครับ ลงลำบากนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ชมคลิปผมนะฮะ สวัสดีครับผม